รีวิวรถใหม่เช่นเดิมนะ เจ้าคันนี้เป็น Toyota REVO 2.4 ตัว J นะครับ ปี 2017 ค่างวด 7,000 บาท เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ด้านหน้าโคมไฟมากับรถเดิม ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น กระจังหน้าสีดำตัดด้วยโลโก้โครเมียมโตโยต้า กันชนหน้าเป็นเดิมๆมาจากโรงงาน ล้อยางใหม่ 4 เส้น Firestone 205 70 R15 ยางใหม่ 4 เส้น ส่วนกระจกหน้ามาพร้อมฟิล์มเซรามิก วีดูปองซูเปอร์เซรามิกเป็นฟิล์มเซรามิกแท้รอบคันหน้าเต็ม ด้านท้ายมาพร้อมกระบะ liner ตรงรุ่น Toyota REVO ฝาท้ายมาพร้อมโลโก้ Toyota Hilux REVO โครเมียมไม่มีการถอดแกะใดๆทั้งสิ้น ไฟท้ายไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น สวยงามลงตัว แผงประตูข้างแบ็คไลท์สีดำ เบาะเป็นกำมะหยี่สีดำตัดได้สีขาวสวยงามลงตัวไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้น คอนโซลหน้าสีดำตัดด้วยเรือนไมล์สีขาว เข็มไมล์สีขาวมาพร้อมกับพวงมาลัยสีดำแอร์แบ็กคู่หน้า ตัดด้วยโลโก้โตโยต้าโครเมียม หน้าจอเป็นหน้าจอ COMAND วิทยุแฟลชไดรฟ์ USB มาจากโรงงาน แอร์เป็นแอร์ manual เกียร์ 5 speed ฝากระโปรงหน้าน็อตไม่มีการถอดแกะขยับใดๆทั้งสิ้น แผ่นกันความร้อนอยู่ปกติ สติกเกอร์ฝากระโปรงหน้าอยู่ตำแหน่งเดิมครบ 100% สติกเกอร์มก.แผ่นเพจ ไม่มีการถอดแกะขยับใดๆทั้งสิ้น คานหน้าเดิมไม่มีการรื้อถอดแกะใดๆทั้งสิ้น เครื่องเกียร์ไม่มีการรื้อถอดแกะใดๆทั้งสิ้นเช่นกัน มาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหม่1ลูก ฝากไว้ท้ายนี้ใครสนใจเป็นตัว REVO ตัวเตี้ย 2.4 ปี 2007 ค่างวด 7,000 ที่นี่ที่เดียวสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีรถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย